เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันอีกแล้ว แล้วก็ในวันนี้ก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาแล้วนะผม ก็คือคุกกี้ตัวนี้นั่นเอง นี่ เป็นคุกกี้ที่มีความน่ารักปุกลุกมากๆเลยนะผม พร้อมกับเหล่ามังกรตัวน้อยที่บินออกมาด้วย คุกกี้ตัวนี้มีชื่อว่าคุกกี้รสโรสเบคอน เป็นคุกกี้ epic ธาตุลม fighter สาย magic มาเริ่มกันที่ passive มันก่อนเลยนะผม Dragon Breeder เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายจะเป็นการชาร์จพรแห่งสายลมที่ถุงมือแห่งลม เมื่อมีพรแห่งสายลม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะสามารถแตะปุ่มโจมตีพื้นฐานค้างไว้เพื่อใช้การยิงสุดเท่ได้ ก็คือเวลาเราโจมตีปกติเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จเกจ พอเกจเราเต็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็จะสามารถชาร์จเกจใช้การยิงสุดเท่ตรงนี้ได้นะผม ต่อมาการโจมตีพื้นฐาน การยิงเป็นการยิงเกจมังกรด้วยพลังถุงมือแห่งลมสูงสุด สี่ ครั้ง การโจมตีครั้งที่หนึ่งกับสองอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีครั้งที่สามกับสี่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สอง ฮิต แล้วก็จะมีการได้รับพรแห่งสายลมอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีด้วยนะผม ก็คือเป็นการรับเกจชาร์จนะตรงนี้นะ ก็หนึ่งครั้งก็ สามเปอร์เซ็นต์ สองครั้งก็ หกเปอร์เซ็นต์ สามครั้งก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะผม ก็เพิ่มขึ้นทีละสาม ทีละสาม ทีละสามเนาะ ต่อมาอัปเกรด การยิงสุดเท่ พอเราแตะค้างจะเป็นการโจมตีด้วยการยิงเกล็ดมังกร เก้า อันไล่ตามเป้าหมาย เป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่โดนเกล็ดอันแรกโจมตี ความเสียหายของการโจมตีเสริมแกร่งจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เก้า ฮิตนะผม ก็คือถ้าเกล็ดมังกรอันแรกโดนศัตรูตัวไหน เกล็ดมังกรที่เหลือก็จะไปโจมตีรวมด้วยเลยนะผม ต่อมา skill พิเศษ ได้เวลาฝึกซ้อม มังกรน้อยจะสร้างพื้นที่ที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง cool time อยู่ที่ สิบสี่ วิโจมตีต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตี โจมตี finish อีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการได้รับพรแห่งสายลมอีก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีด้วยนะผม อ่า อันนี้เป็นการเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อมา dash เป็นการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนี้ก็ปกตินะผม แล้วก็อันสุดท้ายท่าไม้ตายก็คือทำได้ดีมาก เป็นการผสานพลังกับมังกรตัวน้อยเพื่อปล่อยพลังแห่งมังกร และเข้าสู่สถานะผู้ฝึกไฟแรง เมื่ออยู่ในสถานะผู้ฝึกไฟแรงจะเป็นการเสริมแกร่งการยิงให้เป็นการยิงรวดเร็ว ก็คือเวลาเราใช้ท่าไม้ตายปุ๊บ การโจมตีพื้นฐานของเราก็จะมีการโจมตีที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม cool time อยู่ที่ สามสิบ วิ ความเสียหายของ skill อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะต่อเนื่องของผู้ฝึกไฟแรงอยู่ที่ สิบสอง วิ แล้วก็ความเสียหายของการยิงรวดเร็วอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สี่ ฮิต ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อมูลและระดับคุกกี้กันบ้างนะผม เริ่มจาก สอง ดาว การพูดที่ไม่เหมือนใคร เป็นการเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับพรแห่งสายลม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาเราเข้าสนามมาเนี่ย เราก็จะได้รับเกจชาร์จไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แปลว่าเราสามารถกดชาร์จได้ทันทีด้วยนั่นเอง แล้วก็เมื่อใช้ทำได้ดีมากก็จะได้รับพรแห่งสายลมอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือเป็นการใช้ท่าไม้ตายเนาะ พอเราใช้ท่าไม้ตายปุ๊บ ก็จะได้รับเกจชาร์จมาเลยอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเราได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มาปุ๊บ เราก็จะสามารถกดชาร์จได้อีกหนึ่งครั้งด้วยนะผม ต่อมา สาม ดาว ผู้เชี่ยวชาญด้านมังกรแอสพารากัส เป็นการเพิ่มความเสียหายของการยิงสุดเท่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การยิงสุดเท่ก็คือการโจมตีชาร์จนะผม เป็นการเพิ่มความเสียหายของการโจมตีชาร์จนั่นเอง แล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะด้วยการยิงสุดเท่ ในขณะที่อยู่ในสถานะใบไม้ร่อนจากคุกกี้วินพารากัส จะได้รับทำได้แล้ว และมอบท่านเห็นไหมให้กับคุกกี้วินพารากัสที่กำลังรออยู่ ก็คือเวลาเรากดค้างในขณะที่เรามีใบไม้ร่อนจากคุกกี้วินพารากัสนะผม เราจะได้รับ buff ทำได้แล้วให้กับคุกกี้รสโรสเบคอน แล้วก็จะเป็นการมอบท่านเห็นไหมให้กับคุกกี้วินพารากัสนะครับผม ก็คือมันจะได้สองตัวเนาะ ให้กับ เอ่อคุกกี้รสโรสเบคอน แล้วก็คุกกี้วินพารากัสนั่นเอง เริ่มจาก buff ทำได้แล้วนะผม ทำได้แล้วเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุกกี้รสโรสเบคอนต่อเนื่อง ยี่สิบ วิ แล้วก็ท่านเห็นไหม ท่านเห็นไหมจะเป็นการเพิ่มให้กับคุกกี้วินพารากัสนะผม เป็นการเพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ยี่สิบ วิ ก็จะมีการเพิ่ม สอง ตัวเนาะ ผมว่าคุกกี้รสโรสเบคอน สาม ดาวนี้ก็น่าจะ work แล้วนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ต่อมา สี่ ดาว ความฝันอันล้ำค่า เมื่ออยู่ในสถานะผู้ฝึกไฟแรง ความเร็วการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะต่อเนื่องของผู้ฝึกไฟแรงก็จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผม ก็คืออยู่นานด้วยแล้วก็เพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะผม แล้วก็อันสุดท้าย ห้า ดาว เป็นการเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน เอช พี อีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายสุดท้ายอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ artifact ของคุกกี้รสโรสเบคอนก็จะเป็นอันนี้เลยนะผม การ support อันอบอุ่น ทางเลือกพื้นฐานจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถเฉพาะของสาย magic จะเป็นการเพิ่มความเสียหายของการยิง การยิงรวดเร็ว แล้วก็การยิงสุดเท่ เพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นการเพิ่มความเสียหายของการโจมตีพื้นฐาน ท่าไม้ตาย แล้วก็การโจมตีชาร์จนะครับผม ต่อมาเมื่อใช้ skill พิเศษจะได้รับ buff ฝึกบิน ซึ่ง buff ฝึกบินจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ให้ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบเจ็ด วิ แล้วก็อันสุดท้าย เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐาน หรือว่าปีกแห่งอิสรภาพของคุกกี้วินพารากัสฝ่ายเดียวกัน จะได้รับ buff ฝึกร่างกายมานะผม ก็คือตรงนี้จะมี สอง วิธีเนาะ วิธีแรกก็คือโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐาน อันนี้ก็คือจะได้รับ buff ฝึกร่างกายมา หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือใช้ปีกแห่งอิสรภาพของคุกกี้วินพารากัสที่อยู่ฝ่ายเดียวกันนะผม คือปีกแห่งอิสรภาพเนี่ย มันจะเกิดจากคุกกี้วินพารากัสที่จะต้องมี artifact ของตัวเองด้วยนะผม ก็คือ ถ้าเรามีคุกกี้วินพลากัสอย่างเดียวแต่ไม่มี artifact ของมันเนี่ย ปีกแห่งอิสรภาพตรงนี้เราก็จะใช้ไม่ได้นะผม เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ปีกแห่งอิสรภาพได้เนี่ยต้องมีทั้งคุกกี้วินพลากัสแล้วก็ต้องมี artifact ของคุกกี้วินพลากัสด้วยเราถึงจะใช้ปีกแห่งอิสรภาพได้นะผม ซึ่งอันนี้มันยากมากสำหรับคนที่ไม่มีเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนี้มันก็จะใช้เป็นโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐานก็คือได้เหมือนกันนะผม ปีกแห่งอิสรภาพอะก็คือการกดค้างของคุกกี้วินพลากัสนั่นแหละ แต่ว่าการกดค้างมันคือจะต้องมีคุกกี้แล้วก็ต้องมี artifact ของมัน เพื่อที่เราจะใช้ปีกแห่งอิสรภาพตรงนี้ได้นะผม ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าปีกแห่งอิสรภาพคืออะไรก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปของผมที่รีวิวคุกกี้วินพลากัสได้นะผม อันนั้นคือผมทำไว้แล้วเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะผม ซึ่ง buff ฝึกร่างกายจะเป็นการเพิ่มค่าความเสียหายคีนะผม อันนี้เขาแปลผิดเนาะ เป็นการเพิ่มค่าความเสียหายคี แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิซ้อนทับได้สูงสุด เก้า อัน อันนี้กรณี หนึ่ง ดาว ถ้า ห้า ดาวก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายของการโจมตีพื้นฐาน ถ้าไม่ตายแล้วก็การโจมตีชาร์จอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff ฝึกบินจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical อีก สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝึกร่างกายจะเป็นการเพิ่มค่าความเสียหายคี สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เริ่มจากการโจมตีปกติกันก่อนเลยนะผม ก็จะมีการโจมตีทั้งหมด สี่ ครั้งสำหรับคุกกี้รสโรสเบคอนนะผม ก็โจมตีไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นการยิง หนึ่ง นัด หนึ่ง นัด สอง นัด สอง นัดแบบนี้นะผม หนึ่ง นัด หนึ่ง นัด สอง นัด สอง นัด อ่า ก็คือ สี่ ครั้งนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ อ่า เรามาเริ่มโจมตีเลยนะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สังเกตเกจที่อยู่บนหัวคุกกี้รสโรสเบคอนนะผม ถ้าเกจตรงนี้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะสามารถใช้การโจมตีชาร์จของคุกกี้รสโรสเบคอนได้ อ่า เราก็กดชาร์จไปเลยเนาะ นี่แบบนี้ก็จะเป็นการยิงเกจมังกรออกมา เก้า อัน แล้วพอเกจเรามันต่ำกว่าก็ให้กดยิงไปเรื่อยๆนะผม นี่แบบนี้ยิงไปเรื่อยๆให้มันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม นี่พอพอมันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะขึ้นเป็นเกจสีเขียว แล้วเราก็จะสามารถกดค้างได้นั่นเอง แบบนี้นะผม เป็นการยิงเกจมังกรออกมาทั้งหมด เก้า อัน โจมตีใส่ศัตรูตัวเดียว นี่ก็ยิงไปนะผม ยิงไป ยิงเพิ่มเกจอย่างนี้นะผม ยิงแบบนี้เป็นการเพิ่มเกจไปเรื่อยๆ ยิงไป ยิงไป เพิ่มเกจ เพิ่มเกจ อ่า พอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็กดค้างได้ แบบนี้ อ่า ประมาณนี้ เล่นไม่ยากเลย ต่อมา skill พิเศษจะเป็นการเรียกมังกรตัวน้อยออกมาช่วยโจมตีใส่ศัตรูนะผม อ่า เราก็กดไปเลย แบบนี้ เป็นการเรียกมังกรตัวน้อยออกมาสองตัวพร้อมกับยิงพลังลมออกมาแบบนี้แล้วผม มีการระเบิดลมออกมาก็แค่นี้เลย กดปล่อย skill พิเศษไป แล้วก็เรียกมังกรตัวน้อยออกมา ยิงพลังลมออกมาแบบนี้ ต่อมาท่าไม้ตาย พอเรากดใช้ท่าไม้ตายจะมีการยิงปืนนัดใหญ่ออกมาหนึ่งนัด แล้วพอเรายิงปืนนัดใหญ่เสร็จเนี่ย มันจะทำให้การโจมตีพื้นฐานของเราอะโจมตีได้เร็วขึ้นด้วย อ่า เรามาดูกันนะผม อ่า กดใช้ท่าไม้ตายไปก่อน ยิงปืนนัดใหญ่ ยิงออกไปแบบนี้ จากนั้นเราก็จะทำการโจมตีพื้นฐานได้เร็วขึ้นแล้วนะผม นี่เราก็มาโจมตีกัน นี่ นี่โจมตีพื้นฐานได้เร็วนะผม โจมตีครั้งหนึ่งคือยิงออกมาสี่นัดเลยนะผมนี่ยิงมาแบบนี้เลยนะ นี่ยิงรัวมากๆเลยเห็นไหม นี่โอ้โห สุดยอดเลยเมื่อกี้คือการกดครั้งหนึ่งคือยิงได้สี่นัดสี่นัดสี่นัดอย่างเงี้ยนะผมคือโหดมากๆเลยนะอันนี้ใช้ท่าไม้ตายนะผมใช้ท่าไม้ตายยิงปืนนัดใหญ่ออกมาก่อนจากนั้นการโจมตีพื้นฐานเราก็จะโจมตีได้เร็วขึ้นก็โจมตีแบบนี้แล้วก็พยายามกดชาร์จด้วยนะผมนี่เป็นการใช้เกจออกไปแล้วก็เพิ่มเกจอย่างรวดเร็วเลยนะผมนี่ สังเกตว่าเกจเพิ่มเร็วมากนะเพราะว่าเราก็ยิงรัวมากเหมือนกัน นี่เรายิงรัวมากแล้วเราก็กดชาร์จไปอย่างนี้นะผมทำให้เราสามารถกดชาร์จได้บ่อยขึ้นมากเลยนั่นเองนี่เราก็ยิงไปยิงไปนี่แล้วก็พอเต็มแล้วก็นี่ยิงออกมาแบบนี้ อ่ะอีกสักรอบ นี่มาปล่อยยิงไปหนึ่งทีแบบนี้แล้วก็โจมตีได้เร็วขึ้นกดชาร์จด้วย นี่แบบนี้แล้วก็ยิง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 ไป พอเกจเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเราก็กดชาร์จนะผม อ่านี่เกจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็กดชาร์จยิงเกจมังกรออกมาเก้าอันแบบนี้ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆแล้วก็ชาร์จออกมาอีกนี่ต่อมาสำหรับคนที่มีคุกกี้รสโรสเบคอนที่เป็นสองดาวขึ้นไปนะผมเวลาเข้าสนามมาเนี่ยมันจะได้รับเกจชาร์จมาเลยบนหัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนี่ก็คือแบบนี้เลยเนาะคือเข้าการต่อสู้มาเนี่ยได้รับเกจชาร์จมาเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือจะทำให้เราสามารถกดชาร์จตอนเปิดเกมได้เลยนั่นเองนี่กดชาร์จแบบนี้ได้เลยนะผมสำหรับคุกกี้รสโรสเบคอนที่มีสองดาวนะ แล้วก็เวลาเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันก็จะเป็นการได้รับเกจชาร์จมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็คือกดใช้ท่าไม้ตายไปแบบนี้ นี่ได้รับเกจชาร์จมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมก็จะทำให้เรากดชาร์จอีกหนึ่งที แบบนี้เรียกเกจมังกรออกมาแล้วก็ยิงไปตามปกติแบบนี้เลยนะผมอันนี้คือสำหรับสองดาวเนาะต่อมาก็จะเป็นคุกกี้รสโรสเบคอนที่มีสามดาวขึ้นไปนะผมก็จะมีการ combo กับคุกกี้วินพลากัสนั่นเองก็คือเวลาเราใช้คุกกี้วินพลากัสโจมตีใส่ศัตรูทำให้ศัตรูติดสถานะใบไม้ร่อนเนี่ย เราให้เอาคุกกี้วินพลากัสโจมตีไปก่อนนะผมจากนั้นให้เราเปลี่ยนเป็นคุกกี้รสโรสเบคอนต่อ แล้วก็ให้ทำการใช้การโจมตีชาร์จของคุกกี้รสโรสเบคอนโจมตีเข้าไปอีกทีมันจะเป็นการเพิ่ม buff ให้ให้กับคุกกี้รสโรสเบคอนแล้วก็คุกกี้วินพลากัสซึ่งคุกกี้รสโรสเบคอนจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็คุกกี้วินพลากัสอาจจะเป็นการได้รับ buff เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุนั่นเองนะผมก็คือเราก็ใช้คุกกี้วินพลากัสแบบนี้เนาะโจมตีให้ศัตรูติดสถานะใบไม้ร่อนยังไงก็ได้นะผมเนี่ยโจมตีอย่างนี้นะผมจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นคุกกี้รสโรสเบคอนโจมตีชาร์จเข้าไปแบบนี้ แค่นี้เลยนะผมสังเกตว่าจะมีลูกศรขึ้นอยู่ที่คุกกี้รสโรสเบคอนนะผมอันนี้ก็คือเราได้รับ buff มาแล้วนั่นเองแล้วก็วินพลากัสก็จะได้รับมาด้วยนั่นเองนะผมแต่มันจะเป็น buff คนละแบบกันนะก็คือคุกกี้รสโรสเบคอนนะมันจะได้รับ buff ทำได้แล้วเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับคุกกี้รสโรสเบคอนนะผมส่วนคุกกี้วินพลากัสอ่ะจะเป็นการได้รับ buff ท่านเห็นไหมจะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุนะผมประมาณนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทดสอบคุกกี้ตัวใหม่กันแล้วนะผมว่าคุกกี้ตัวใหม่นี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเราก็ ไปทดสอบกันเลย เปิดมาผมจะใช้การกดชาร์จก่อนเลยนะผมนี่ใช้เกจไปนะแล้วจากนั้นก็ใช้ท่าไม้ตายละกันนี่ใช้ท่าไม้ตายไปนะผมจะทำให้เราโจมตีได้เร็วขึ้นนี่กดชาร์จไปแล้วก็โจมตีรัวๆไปเลยนี่โจมตีรัวๆเพิ่มเกจชาร์จรัวๆเลยนะผมนี่โจมตีอย่างนี้นะ พอเกจเราเต็ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็กดชาร์จไปแบบนี้ กดชาร์จยิงเกล็ดมังกรออกมาเก้าอันต่อมาใช้ skill พิเศษบ้างนี่เป็นการเรียกมังกรน้อยออกมาช่วยโจมตีนะผมแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนี่ทำให้เราโจมตีได้เร็วขึ้นจากนั้นก็กดชาร์จไปแบบนี้แล้วก็ยิงรัวๆไปเลยนะผมยิงรัวๆพอเกจเราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พยายามกดชาร์จออกไปด้วยนะผม นี่มันจะได้คุ้มๆอ่านี่แน่ยิงยิงยิงนี่แน่เรียกมังกรน้อยออกมาช่วยโจมตียิงไปยิงไป นี่อ่าพอเกจเราเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กดค้างไปแบบนี้นี่ ยิงยิงยิงไปยิงไปยิงไป เรียกมังกรน้อยออกมานี่แน่ช่วยโจมตีกดชาร์จไปบ้างนี่แบบนี้แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายต่อ เป็นคุกกี้ที่เล่นง่ายนะผมเล่นง่ายเล่นไม่ยากเลยแค่พยายามทำยังไงก็ได้ให้เรากดใช้เกจชาร์จบ่อยๆนะผมนี่ก็คือยิงไปอย่างนี้เนาะยิงเกจมังกรออกไปแบบนี้นี่แน่นี่แน่ยิงไปยิงไปอ่ะกดชาร์จอ่ะแล้วก็เรียกมังกรแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายแบบนี้แล้วก็ยิงรัวๆไปเลยนะผม กดครั้งหนึ่งคือยิงสี่นัดเลยนะแล้วก็กดชาร์จออกไปแบบนี้อ่านี่ยิงเข้าไปนะผมยิงเข้าไปรัวๆเลยยิงเข้าไปรัวๆยิงจู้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  นี่แน่ กดชาร์จไปแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายต่อได้เกจมาเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็กดค้างอีกนี่อ่าแล้วก็เรียกมังกรออกมาบ้างแล้วก็ยิงรัวๆไปเลยยิงรัวๆยิงรัวๆกดชาร์จไป นี่แน่ยิงยิงรัวๆเลยนะผมยิงรัวๆยิงรัวๆนี่แน่นี่แน่นี่แน่กดชาร์จอีกดินี่กดชาร์จไปแล้วก็ยิงรัวๆอีก อ่าพอเกจเราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็กดชาร์จไปอีกแบบนี้อ่าแล้วก็เรียกมังกรซะหน่อยมานี่แน่ยิงไปยิงไปยิงไป นี่แหละแล้วกดค้างไปอีก อ่าใช้ท่าไม้ตายมาใช้ท่าไม้ตายมาเลยเกจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดค้างได้เลยนะผมนี่แบบนี้แล้วก็นี่ใช้มังกรเรียกมังกรมาแล้วก็ยิงรัวๆยิงรัวๆแล้วก็กดเกจชาร์จไป นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับคุกกี้รสโรสเบคอนนะผมก็ถ้าชอบการรีวิวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับโยโย่นี่ เป็น บรีดเดอร์ของเหล่ามังกรที่น่ารักที่สุดไปเลย